มันต้องฝืดนะ
เนี่ยเขากลับไปหมดแล้ว
เออแล้วก็ไม่น่าจะเปิดเองได้ ก็ ขอเล่าเรื่องที่น่ากลัวที่สุดในจังหวัดแล้ว
สำหรับพวกผม
สำหรับพวกผมนะ จังหวัดพิษณุโลกนะครับ มันมี ให้ให้ ตามเป็นคนเล่าครับ เป็นตัวแทนแล้วผมก็จะสำรวจนะฮะ แล้วให้ตัวแทนของโซคูเล่าเรื่องนี้ให้ประชาชนทั้งประเทศที่ยังไม่รู้ได้รับรู้เรื่องนี้นะครับ
ได้ครับโจ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องอะไรครับ
ตาม
อ่าตามครับผม
เป็นเพื่อนโชค
เป็นเรื่องเกี่ยวกับอ่า เป็นวิญญาณอะไรที่แบบอ่า สิงอยู่สักอ่าสถานที่หนึ่งนะครับผม โอ้ย
พี่ผมไม่ไหวแล้ว
ใจเย็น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 
ใจเย็นใจเย็น
เจน
ใจเย็นใจเย็นมีอะไร
ได้ยินเสียงเขาใจเย็นใจเย็น
พี่ครับ
ครับ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ ผม
เสียงใครครับ
ใครเคาะไม่รู้อะครับ
เคาะตรงไหน
เคาะพื้นครับ
เอ่อสงสัยจะเล่าไม่ได้นะพี่ต้องลงไปเล่าข้างล่างนะ
ได้ได้โจ๊กได้ได้ถ้าไม่ไหวออกมาเลยครับไม่ซีเรียสตั้น
ข้างล่างมีใครเคาะไหมครับ
ไม่ไม่นั่งอยู่ข้างล่างกันหมดเลย
ขอลงนะฮะขอลงนะฮะค่อยๆเดินแจนค่อยๆเดิน
ไม่เป็นไรอยู่อยู่ก่อน
อยู่ก็ได้
โอเคครับ
เอ่อเรื่องนี้ก็คือว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นใกล้ๆแถวบ้านของโจ๊กอะครับผม คือว่ามหาวิทยาลัยนเรศวรเนี่ยจะต้องเดินทางออกจากตัวเมืองของพิษณุโลกเนี่ยประมาณสิบกว่ากิโลเมตร คือว่ามีวัดวัดหนึ่งเนี่ยแล้วจะติดถนนใหญ่เป็นช่วงโค้งพอดีซึ่งตรงนั้นเนี่ยจะมีเหตุการณ์เกิดอุบัติเหตุค่อนข้างมากแล้วค่อนข้างจะเสียชีวิตกันบ่อย ที่ผมจะเล่าต่อจากนี้ก็คือว่าเออเด็กมหาเด็กมนก็คือผมขอพูดอักษรย่อของมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับก็คือว่าเวลาจะเดินทางเนี่ย จากกลับจากในเมืองอะจากมากินเหล้าหรือไปเที่ยวอะไรกันมาเนี่ยกลับขาเข้าหรือขาออกก็แล้วแต่ถ้าเกิดเป็นเวลายามค่ำคืนเนี่ย จะมีคน เห็นเนี่ยครับขี่มอเตอร์ไซค์นะครับแล้วเราเราจะเห็นแบบว่าก่อนที่เราจะผ่านหน้าวัดเนี่ยประมาณ ร้อยเมตรเนี่ยเราก็จะเห็นแบบอะไรสีขาวๆอยู่บนเสาไฟฟ้าแบบเลือนๆอะไรเงี้ยติดอยู่หางตาพอเราใกล้เข้าไปปุ๊บตามระยะของรถที่เราขี่เข้าไปสักเหลือห้าสิบเมตรสามสิบเมตรไอ้สีขาวๆที่เราเห็นอยู่นั่นน่ะ มันลดระดับลงมาคือมันร่วงลงมาหรือบางทีเหมือนมันไต่ไต่เสาไฟฟ้าลงมาแล้วก็
แล้วเป็นไรเป็นเป็นไร
ร่วง ร่วงลง เป็นเป็นดูใกล้ๆแล้วเป็นคนนะครับไต่ลงมาแล้วก็หรือไม่ก็ร่วงลงมาหายไปในพื้นดินหรือไม่ก็กระแทกพื้นตรงนั้น
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงครับ เป็นผู้หญิงนะครับ แล้วคือว่าแบบว่าที่เราเห็นตรงนั้นน่ะคนที่เห็นน่ะตกใจก็อาจจะรถล้มเกิดอุบัติเหตุบ้างถ้าคนที่ ถ้าคนที่เห็นแล้วอ่ะยังใจแข็งขี่ต่อไปได้จะเจอเหตุการณ์ซ้ำสองครับ คือจะมี จะเจอเหตุการณ์ซ้ำสองคือไม่ใช่ครับหลังจากเหตุการณ์ที่พบในเหตุการณ์แรก ก็จะคือมีเสียงมากระซิบข้างหูครับ ค่อนข้างจะหยาบนิดนึงว่ากูรู้นะว่ามึงเห็นกู มึงอย่าทำเป็นไม่เห็น
ครับ
คือค่อนข้างนี่บางทีเหมือนแบบว่าถ้ามองกระจกหลังคือบางคนมันเจอกันต่างรูปแบบแต่อันนี้เป็นเรื่องที่เล่าต่อๆกันมาค่อนข้างจะเป็นสิบปีแล้วเกินสิบปีแล้วแต่ยังค่อนข้างมันอยู่ในความทรงจำของพวกผมมากครับ
เป็นต้องขอเพิ่มว่าไม่ได้เกิดขึ้นจากคนคนเดียวแล้วเล่าต่อพี่หมอง คือเขาคนเจอเยอะมาก จุดนั้นน่าจะเป็นจุดที่
ที่เกิดอุบัติเหตุสูงครับ
คือวิญญาณเขาเรียกว่าอะไรนะเอาไปแทนที่
เฮ้ยถ่านอ่อนอีกแล้วอะ
เดี๋ยวถ่านอ่อนหมดแล้วครับ
ระวังระวังเอาเดี๋ยวเดี๋ยวไฟฉายนึง
คือเดี๋ยวผมขออนุญาต
เออได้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  โอเคโอเคโอเคต่อต่อต่อ
ครับ
ก็ผมไม่อยากจะพูดนะนะแต่ว่ามีล่าสุดเนี่ยเป็นเพื่อนผมไง เพื่อนผมนะครับที่เป็นรายล่าสุดที่เสียชีวิตแถวๆนั้นนะ เป็นเพื่อนสนิทผมเอง แล้วก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเนี่ย คืนวันนั้นน่ะผมพูดขึ้นมาบอกว่า วิญญาณที่วัดจุฬาจะไปเกิดหรือยังนะ วันต่อมาเพื่อนก็เสียแถวนั้นก็เหมือนเราอุทานเหมือนเป็นลางนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าพี่ป๋องครับเดี๋ยวจะต้องไปเล่า ต่อข้างล่างนะ
ผมจะเล่าต่อครับรอจบ
คือผมรู้สึกแปลกๆแล้วผมหายใจไม่ค่อยมันอึดมันอึดอัดอะครับ
เออคือ ไม่ไหวแล้วครับ
อืม
พี่ครับ พี่ครับเราต้องทยอยลงแล้วครับ
ผมขออนุญาตลงก่อนนะครับ
เอาเอาเร็วเร็ว เบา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 อย่าวิ่งอย่าวิ่ง
วิ่งใครวิ่งทำไมไม่รอผมกันเลย
ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน ต่ออยู่ต่อแต่ไอ้คนหลังเนี่ยมาเป็นผมเนี่ย
พอผม กำลังจะเริ่มเล่าปุ๊บเนี่ย ที่ผมตะโกนมาเพราะว่ามันตกใจจริงๆที่ผมตะโกนมาพี่ได้ยินไหมพี่ครับพี่ครับ
ไม่มีอะไร ยังไม่ทันเห็นอะไรนะ แต่รู้สึกว่าแบบ
เออได้ยินได้ยินว่าพี่นั่งอยู่ไม่ไกล
ก็คือว่า
เฮ้ย
ผมกำลังจะเริ่มเล่าโอเคอยากให้แจนนั่งอยากให้คนนั่งแล้วก็
นานไปก็ เหมือนยิ่งนานก็ยิ่งเปอร์เซ็นต์เจอมันเนี้ย
อยู่ๆมีอะไรเคาะใต้พื้นบ้านมาแล้วนี่ผมถึงตกใจกันมาก
แต่อันนั้น แต่จังหวะที่
เชื่อว่าเขายังเป็นมิตรอยู่นะครับ แต่ว่า ถึงเวลาตอนนั้นจริงๆเนี่ย มันอาจจะเป็นเพราะเรากดดันตัวเองด้วยนะครับ แล้วก็สภาพแวดล้อมนี่มันแบบ ไม่เคยสัมผัสแบบนี้มาก่อนเลยในชีวิตอันนี้เป็นครั้งแรก คือแค่พี่แจนนั่งอยู่ในวงแต่พี่แจนหันหลังเนี่ยผมก็ทนไม่ได้แล้วแบบพี่เข้ามาเถอะ ให้เข้ามาหน้าอยู่ด้วยกันเถอะ
จุดที่พีคสองจุดก็คือที่เปิดกระจกที่เล่าหลายรอบแล้วแล้วก็ ก่อนจะเล่าเรื่องผีเนี่ยที่จะไม่ไหวกันเนี่ย คือเวลาเคาะเนี่ยแค่ เคาะเนี่ยมันก็น่ากลัวเกินไปละ มาเคาะตอนจะเล่า เอาละครับก็ถึงช่วงที่ผมกำลังจะเล่าเรื่องผี ป๊อกป๊อกขึ้นมาแบบว่า
คือกำลังจะเล่าเลยเหรอ
อืมคือพี่เข้าใจว่าเสียงไม้เนี่ย ที่ใครบอกว่าไม้มันดังตลอดผมไม่กลัวนะ ผมไม่กลัวจุดนั้นนะเพราะผมบางทีน้ำหยดบางทีอะไร แต่ไอเสียงเนี่ยมันชัดแล้วถ้ามันไม่ใช่ไม้พลิก เรารู้ เราก็เคยเคาะไม้อะ ปากปากเงี้ยแล้วจากด้านล่างใครไปอยู่ข้างล่าง เอาผมพูดตรงทีมงานก็ไม่กล้าหรอก
ยอมรับว่า
ผม ตั้งแต่ขึ้นไปแล้ว ตั้งแต่พอขึ้นไปแล้ว โทรศัพท์ดับ ผมยอมรับว่าตอนนั้นน่ะใจผมเริ่มถอดแล้วนะ
มันมีดอกนั้นด้วยมันมีดอกนั้นด้วย
เริ่มถอด ดอกนั้นนี่คือ เริ่มจะถอดแล้วอะ จังหวะที่โจ๊กเล่าอยู่ มีเสียงเคาะเกิดขึ้น
กำลังเริ่มเล่าเริ่มเริ่มจะเล่าเรื่องผี
จุดนั้นยอมรับว่า จุดนั้นยอมรับเลยว่า ผมแบบ ไม่คิดเลยอะว่า จะเจอกับตัว
มันจะเป็นอะไรก็ได้พี่ที่ร่วงลงพื้น แต่ถ้าถามบิ๊กตอนที่บิ๊กมายืนดูตรงเนี้ย มองไปข้างบนมันก็ไม่มีอะไรที่มันจะสามารถตกลงมาได้ เพราะถ้าตกมันตกลงมานานแล้ว อย่างเช่น ตรงเนี้ยที่บิ๊กมองอยู่มันจะเป็นฝ้าเพดาน ซึ่งมันไม่มีอะไรที่จะร่วงลงมาได้แล้ว หรืออาจจะเมื่อกี้อาจจะมีอะไรร่วงลงมาจริงๆ ซึ่งก็คงเป็นเหตุบังเอิญ แต่ถ้าไม่ใช่อะพี่
ชั้นล่างนี่จะเหมือนธรรมดาทั่วไปเหมือนร้างๆทั่วไปแต่พอขึ้นไปชั้นสองปุ๊บ เดินอยู่ได้ยินเสียงตึกหนึ่งแต่ว่าแต่คิดว่าอาจจะเป็นเหยียบ แต่มันก็ไม่น่าใช่อะพี่อธิบายไม่ถูกเหมือนกันอะ
เป็นเสียงครับแต่ว่าไม่แน่ใจว่าเกิดจากไม้ลั่นหรือว่า
มันเหมือนเงา คือไม่เห็นเต็มแต่ครึ่งหนึ่งเพราะถ้าส่องไฟอ่ะมันจะเต็ม
เออเออ
แต่ส่องปุ๊บอ่ะ เต็มใช่ป่ะพี่
อ่า
ฝั่งเนี้ยเหมือนมันว่อง
เหมือนมีอะไรมาบังใช่ไหม
ๆอ่า
อันนั้นเป็นตัวอย่างสัปดาห์หน้านะครับคุณผู้ชมครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราย้อนกลับมาที่สัปดาห์นี้ก่อนนะครับ สรุปนิดนึงฮะโจ๊กกอล์ฟกับบ้านร้างโบราณที่นี่ ยังไงฮะ
ผมรู้สึกได้นะว่าเป็นวิญญาณคนแก่แต่ผมโชคดีกัน
อืม
ครับ
โชคดีกันตรงที่ว่าเราเจอวิญญาณที่ไม่น่าจะอาฆาต
ครับ
อืม น่าจะเป็นวิญญาณที่อยู่ในบ้านของเขา
ค่อนข้างเชื่อแล้วเหมือนกับแบบเขาก็เป็นคนมีอายุมากอะเขาก็เหมือนดูเด็ก
อืม
ดูอะไรเข้ามาอ่ะอยากดูตู้ก็เปิดให้ดูอาจจะมีเคาะแซวนิดหน่อย
อืม ครับ
อืม
ก็ก็ถือว่าแค่นี้ก็บุญแล้วล่ะครับ
อืม
ครับ
แต่เมื่อกี้ดูเหตุการณ์แล้วมันก็ทำให้รู้สึกเหมือนกลับไปอยู่ตรงนั้นอีกแป๊บหนึ่งนะ
เออ
อืม
มันหลอนๆเนี่ยมาก๊อฟฮะ
ครับ ก็ยังขนลุกอยู่เลยนะเมื่อกี้
เออ
นั่งดูรู้สึกว่า วิญญาณมีจริงครับ <chuckles>
ครับ เชื่อว่าวิญญาณมีจริง แล้วก็เชื่อว่าในบ้านหลังนั้น
ครับเชื่อ
มีวิญญาณสิงสถิตอยู่จริง
จริงๆครับ
มันก็เป็นแรงบันดาลใจให้เวลาที่เราทำบุญเนี่ย
ๆ อืม
ทำความดี
เฮ้ยเหี้ยเอ้าอุ้ยตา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 ย ตาย
แต่บอกว่ารายการนี้ไม่มีโย
ตาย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 ผมเองก็
น
โอ้แล้วโยนอะไรไม่โยนโยนตุ๊กแกมา
ผมตะโกนว่าเตี้ยนะฮะผม
ใครโยน